สวัสดีครับทุกคนก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาใช้ Sticker <laughs> ผมจะพาทุกคนมาใช้ Sticker แบบนี้นะครับทุกคนราคาไม่แพงไม่ถึง 100 บาท ตัวเนี้ยหน้ายาว 60 เซนความยาว 3 เมตรนะครับ มันเหลือเฟือมาก Sticker แบบเนี้ยมันก็ติดโต๊ะประมาณเนี้ยโต๊ะสำนักงานโต๊ะ คอมโต๊ะอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็มันจะเป็นลักษณะว่า Sticker ตัวเนี้ยกันน้ำได้ดีกว่านะครับ แล้วกาวมันสามารถที่จะลอก ถ้าเราติดไม่ถูกหรือว่าติดไปแล้วมัน อาจจะไม่ตรงอะไรเงี้ยเราลอกสามารถลอกได้แล้วมันไม่ทำให้พื้นอะไรมันได้รับความเสียหาย ที่สำคัญมันสามารถติดพื้นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องพื้นไม้นะครับ ติดได้แบบดีมาก เพราะว่า ตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปติดตั้งในพื้นรถยนต์เนี่ยต่อไปโปรเจกต์รถตู้ผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นเนี้ยไปติดในรถตู้นะครับ แต่ผมต้องสั่งตัวยาวแล้วก็หนากว่านี้นิดนึงนะ โอเค <laughs> เจออฟ วันนี้เจออฟเรามาทำอะไรวันนี้
วันนี้เรามาติด Sticker โต๊ะใหม่
เราจะมา
มาแรป
adapt
มาแรป
<laughs> โต๊ะใหม่ <laughs> adapt ด้วยลายไม้นะครับมาติด Sticker นะ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เจ๊ออฟ ม้วนหนึ่ง
86 บาทจ้ะ
ม้วนหนึ่ง3 เมตรนะ
3 เมตรหน้า 60
นี่กำลังติดกันอยู่เลย หน้า60 เซนตรงเนี้ยความยาวตรงเนี้ยฮะ60
จ้ะ
เมตร
ใช่60 เซน
60 เซน
ใช่
ยาว3 เมตร โอเคครับ
จ้ะ นี่มาดูสภาพตัวเดิมก่อน
นี่ สภาพโต๊ะตัวเดิมดูใช้งานมานานมากนะ
ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็น Sticker ไวนิล
อ๋อ อันนี้เป็น Sticker อะไร กันน้ำ
ใช่ค่ะเขา
กันน้ำด้วยเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าที่จริงเอาไปติดพื้นได้ค่ะ
ติดพื้นได้
ใช่พื้นกระเบื้องได้เลยแล้วก็พื้นปูนก็ได้
เฮ้ยพื้นกระเบื้องนี่นะ เฮ้ยมันคือดีแท้
ประมาณนั้นเขาว่าตกแต่งให้สวยงาม
เป็นงาน built-in ติดผนังได้ไหมผนังบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ ได้
ก็ built-in พูดง่ายๆใครจะทำห้องหรือว่า
ได้หมดเลย
ไปอยู่ห้องใหม่ แต่ว่ามันอาจจะ เลอะเทอะไปหน่อย
ค่ะกระเบื้องไม่สวยอะไรเราอยาก
เราก็ กระเบื้องไม่สวยอะไรอย่างนี้นะ
เปลี่ยนลาย
เราจะเปลี่ยนลาย ก็เอาอันนี้ไปติดทับเลย ก็เป็น Sticker เราลอกได้นะ
มันมีหลายแบบ
กาวดีมากเลย
แต่ตัวนี้เราเลือกแบบติดโต๊ะ ตัวนี้เราจะมาติดโต๊ะใช่ค่ะ
อ๋อมันจะออกเนืดๆหน่อย เป็นลายไม้สวย มีกี่ลายเนี่ย
มีเยอะมากค่ะเป็น20 ลายเลย
มีเยอะมาก 20 ลาย
หินอ่อนอะไรมีหมดลายไม้เข้มลายไม้อะไรอะไรมีหมดเลย
อ๋อ บอกแหล่งที่มาหน่อยว่าเราซื้อจากตรงไหน
ในแอปส้ม
แอปส้มร้านค้าออนไลน์
แอปแดงก็มีใช่ในตอตอก็มี
แอปแดงก็มีพิมพ์ว่า อะไร
Sticker ติดโต๊ะหรือว่า
Sticker ติดโต๊ะ
ใช่หรือว่าติดพื้นก็มี
ติดพื้นก็มี
ใช่ค่ะต้องเลือกดีๆ
โอเค ต้องเลือกดีๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือ 3 เมตร หน้ากว้าง 60 เซน
ใช่ค่ะ
ราคา 80 บาท
80
วิธีติดนะครับทุกคน ก็ให้อีกคนนึงค่อยๆลอกออกไป เราจะไม่ลอกทีเดียวทั้งหมดนะครับ เราก็ใช้แผ่นรีด เราจะรีดแบบลักษณะเนี้ยนะครับนี่ เราจะรีดแบบลักษณะแบบนี้นะครับ รีดแล้วก็เป็นหน้านะ รีดเป็นหน้าไป มันจะเนียนมากทุกคนนะคือถ้าเราต้องการที่จะเข้ามุมเข้าอะไรเนี่ย เราสามารถใช้ไดร์เป่าผมเป่าได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเราติดแบบลักษณะโค้งๆอะไรอย่างนี้นะ นี่รีด เนี่ย เราก็อย่างเงี้ย เอาตัวรีดเลย นี่ ยาวๆครับ นี่สุดขอบเลย
อ๋อ
พอสุดขอบปุ๊บเนี่ย เราก็รีดลงด้านข้างเลยนะ แบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้เลยแล้วเราก็ตัดใช้ใบมีดนะตัดเลย ตัดไม่สวยก็ได้ นี่เราก็ติดตรงนี้ก็พับลงด้านล่างครับ สวยๆเลย
อ๋อพับเข้าเลยใช่ไหมอ๋อไม่ต้องตัด
พับเข้าเลย เก็บมุมสวยๆ เนี่ยครับ ไหน เข้ารูปเก็บมุมสวยๆครับนี่ครับ เราก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับด้านขอบเราก็ย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำให้กาวมันลงครับ นี่ ให้ลงที่สันนะครับ ตัวนี้เราก็รีดกลับเลยนะ ถ้ามันเลยออกมาเนี่ยนะครับ เราก็รีดกลับแบบนี้ ครับ ไงบริโก้เลย
สวยงามมากเลย
เนี่ยเห็นไหมจากโต๊ะเก่าๆนะโต๊ะเก่าๆมันเริ่มจะผุจะอะไรจะพองละจะผุจะพองว่ามันโดนน้ำอะ
มันพอง
โดนน้ำแล้วก็สามารถเปลี่ยนโต๊ะเก่าๆแบบนี้ให้เป็นโต๊ะสวยๆเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้ได้นะครับ built-in ด้วยตัวเองด้วยงบประมาณ80 บาทแค่นั้นเองทุกคนแหมมันแจ่มมากเลยโห
ก่อนจะซื้อใหม่เนาะเพราะว่าตัวนี้ก็หลักพันนะนี่
ถ้าซื้อใหม่เท่าไหร่เนี่ยโต๊ะตัวเนี้ย
น่าจะเกือบ1,000มั้งค่ะ
เกือบ 1,000 บาทหรือเปล่านะเป็นโต๊ะขาพับนะแต่เนี่ยเราก็เอามา
ใช่ค่ะ
built-in แบบด้วยสติกเกอร์ เดี๋ยวมาลอง adapt ตัวโต๊ะสีส้มเล็กๆตัวนี้นะครับเดี๋ยว ประมาณนี้เวลาเราจะติดเราก็ต้องมาวัดก่อนครับว่ากว้างเท่าไหร่แล้วก็ให้มันเหลือออกมาจากตรงนี้สักประมาณ1 นิ้วนะครับประมาณ1 นิ้วให้มันพับลงไปด้านล่างได้นะครับ ที่สำคัญมันเป็นจุดโค้งตรงนี้ โค้งแบบนี้นะครับ มันต้องเข้าเหลี่ยมเข้าลายให้ได้ พับครับ ลอกแบบนี้ แล้ว
อืม
ก็รีดเลย นะ แล้วเราก็จะรีดลงมุมนะครับเอา ลงมุมให้ได้ ดึงเลย ดึงตรงนี้ต้องดึงละ ต้องดึงเข้ามุม นี่ เห็นก็ต้องดึง
ตัดไหม ตัดเข้ามุมไหมหรือว่าดึงเลยล่ะคะ
ใช้วิธีการดึงเลย
โอเค
โอเคทุกคน นี่เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ลงลายไม้ built-in เสร็จสวยๆครับ นี่ลงพับขอบ ขอบก็อาจจะไม่เนียนมากนะ นี่ก็จะเป็นรอยอยู่นิดนึง แต่ก็โอเคใช้ได้แหละ สวย นี่